แท็บเล็ตถือเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เข้ามามีบทบาทในชีวิตของคนยุคใหม่ไม่แพ้โทรศัพท์มือถือ ด้วยประโยชน์ใช้สอยมากมาย แถมยังมีหน้าจอขนาดใหญ่กว่าสมาร์ทโฟน จึงมองเห็นได้ง่ายและก็ชัดเจนกว่า ตอบโจทย์ได้ดีสำหรับคนทำงาน นักเรียน นักศึกษา ไปจนถึงสายกราฟิก และก็คอนเทนต์ ยังพกพาสะดวกกว่าโน้ตบุ๊กอีกด้วยครับ โดยในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำ 9 อันดับแท็บเล็ต Android ยี่ห้อไหนดีในปี 2024 นี้จะมีรุ่นไหนบ้าง จะมียี่ห้อไหนบ้างที่น่าสนใจ ถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันครับ เริ่มจากตัวที่ 9 เลยครับ BMAX MaxPad I11 แท็บเล็ตรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีราคาประหยัดมากๆนะครับ แต่ยังสามารถใช้งานได้อย่างหลากหลาย ตัวชิปเซ็ตเป็น T606 ที่สามารถประมวลผลได้อย่างรวดเร็ว แท็บเล็ตรุ่นนี้จึงนำมาใช้เล่นเกมทั่วๆไปได้ ไม่ว่าจะเป็น PUBG ROV ก็ตาม ในส่วนของการแสดงผลก็สามารถแสดงได้ด้วยความคมชัดในระดับ 2K มีค่าสีที่แม่นยำ หากนำมาใช้ในการรับชมคอนเทนต์ต่างๆ จะได้อรรถรสมากขึ้นด้วยลำโพง 4 ตัว ช่วยให้เสียงมีมิติ แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 6,600 มิลลิแอมป์ก็ซึ่งค่อนข้างน้อยครับ แบตเตอรี่มีความจุเท่านี้ก็ทำให้คุณใช้งานได้ราวๆ 6-7 ชั่วโมง เป็นแท็บเล็ตที่เหมาะกับการนำมาให้เด็กๆ ใช้ประกอบกับการเรียนออนไลน์ หรือใช้ค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมทางอินเทอร์เน็ตได้นั่นเองครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 5,399 บาท ตัวที่ 8 Alldocube iPlay 50 Pro เป็นแท็บเล็ตราคาประหยัดที่มีฟังก์ชันการทำงานพื้นฐานแบบรอบด้าน ทั้งใช้งานทั่วไปแล้วก็ใช้งานเพื่อความบันเทิง ตัวเครื่องมีน้ำหนักเบา มีความบาง สามารถพกพาไปใช้งานได้อย่างสะดวก หน้าจอเป็นแบบ IPS ขนาด 10.4 นิ้ว รองรับการสัมผัสพร้อมกันถึง 10 จุด แสดงผลได้ด้วยความละเอียด 2,000 คูณ 1,200 พิกเซล ก็จะรับชมคอนเทนต์ต่างๆ ได้อย่างคมชัด นอกจากนี้ยังโดดเด่นในเรื่องของฟีเจอร์การสื่อสารทำให้ได้อย่างไม่ติดขัด เป็นแท็บเล็ตที่ใส่ซิมได้รองรับเครือข่าย 2G 3G แล้วก็ 4G ในส่วนของกล้องหลังมีความคมชัด 8 MP กล้องหน้า 5 MP จัดเก็บถ่ายรูปได้มาก หรือจะเพิ่มความจุด้วย SD card ก็ได้เช่นกันครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะเริ่มต้นอยู่ที่ 6,269 บาท ตัวที่ 7 OPPO Pad Air แท็บเล็ตรุ่นนี้มีขนาดหน้าจออยู่ที่ 10.4 นิ้ว มีความละเอียดหน้าจอสูงถึง 2K มาพร้อมกับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 680 แรม 4 GB แล้วก็ROM อีก 64 GB คุณสมบัติทั้งหมดนี้คุณจึงสามารถนำมาใช้ประกอบการเล่นเกมที่มีกราฟิกระดับกลางได้อย่างลื่นไหล สำหรับคนที่ชื่นชอบการรับชมคอนเทนต์ต่างๆ บนแท็บเล็ตก็สามารถรับชมได้อย่างเต็มอรรถรสมากขึ้นครับ เพราะนอกจากจะแสดงภาพได้อย่างคมชัดแล้ว ส่วนของเสียงยังถ่ายทอดออกมาได้ด้วยลำโพง 4 ตัวรอบเครื่องในระบบ Dolby Atmos ให้เสียงที่ออกมาสมจริง แล้วก็ดูมีมิติ นอกจากนี้ยังรองรับระบบชาร์จไวทำให้แบตเตอรี่เต็มเร็ว สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องยาวนานมากยิ่งขึ้นครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 1,999 บาท ตัวที่ 6 Samsung Galaxy Tab A8 เป็นแท็บเล็ตที่มีความบางแล้วก็เบา บางเพียงแค่ 6.9 มิลลิเมตรแล้วก็มีน้ำหนักเพียงแค่ 508 กรัมเท่านั้น ตัวเครื่องมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 10.5 นิ้ว ให้หน่วยความจำที่ 64 กิกะไบต์ แบตเตอรี่ 7,040 มิลลิแอมป์ใช้งานได้อย่างยาวนานตลอดทั้งวันเลยครับ มองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ในจอแบบเต็มตา ทำงานได้อย่างลื่นไหล ใช้งานได้อย่างครอบคลุม ไม่ว่าจะเป็นการจดบันทึก การสื่อสาร สร้างสรรค์ผลงานดิจิทัล ไปจนถึงการใช้งานเรื่องความบันเทิง อีกทั้งยังเป็นแท็บเล็ตที่มีราคาไม่สูงมาก สามารถนำมาให้เด็กๆใช้ประกอบการเรียนออนไลน์ หรือให้คนสูงอายุนำมาใช้ดูหนัง ดูซีรีส์ หรือว่าฟังเพลงในช่วงเวลาพักผ่อนได้นั่นเองครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะเริ่มต้นที่ 9,990 บาท ตัวที่ 5 Xiaomi Pad 6 มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 11 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ 2.8K 144 Hz รองรับ HDR10 แล้วก็ Dolby Vision นอกจากนี้ยังมีความโดดเด่นที่เลือกใช้ชิปประมวลผลระดับเรือธงอย่าง Qualcomm Snapdragon 870 สามารถเล่นเกมได้อย่างลื่นไหลทุกเกม แถมยังมีแบตเตอรี่อึดถึง 8,840 มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ 33 วัตต์ ใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวัน นักศึกษาสามารถนำมาใช้ประกอบการเรียนได้ เพราะ Hyper OS มีการอัปเดต Workstation Mode ที่เปลี่ยนรูปแบบของ UI ให้คล้ายกับคอมพิวเตอร์ใช้งานได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นครับ สำหรับราคาค่าตัวเริ่มต้นนั้นจะอยู่ประมาณ 11,990 บาท ตัวที่ 4 Xiaomi Pad 5 Xiaomi Pad 5 เป็นแท็บเล็ตที่มีราคาประหยัดที่ได้รับความนิยมมากรุ่นหนึ่ง เนื่องจากใช้ชิปเซ็ตประมวลผลอย่าง Snapdragon 860 ทำงานภายในจึงลื่นไหลไม่มีสะดุด สามารถนำมาใช้เล่นเกมต่างๆ ได้อย่างไม่ติดขัดสำหรับแอปพลิเคชันที่ใช้ออกแบบก็ใช้งานได้ดีมากขึ้น เพราะแท็บเล็ตรุ่นนี้รองรับการใช้งานร่วมกับปากกา Xiaomi Smart Pen มีฟีเจอร์เด่นคือ Multi Window ที่สามารถแยกจอได้พร้อมกันสูงสุด 3 จอ ให้คุณสลับการทำงานได้ตามต้องการ สามารถทำงานได้อย่างยาวนานมากขึ้น เพราะมีการลดแสงสีฟ้าลง ช่วยให้คุณรู้สึกสบายตามากขึ้น เมื่อจำเป็นต้องใช้งานต่อเนื่องเป็นเวลานานครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 12,829 บาท ตัวที่ 3 Lenovo Tab M10 Plus Gen 3 สำหรับแท็บเล็ตรุ่นนี้มาพร้อมกับชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 680 ทำให้คุณสามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหล นำมาประกอบการเล่นเกมที่มีกราฟิกระดับกลาง หรือใช้ออกแบบงานกราฟิกอย่างง่าย ได้อย่างไม่ติดขัดส่วนของระบบปฏิบัติการจะเป็น Android 12 รองรับการใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันทั่วไป ตอบโจทย์ทั้งคนที่ต้องการใช้ในการทำงาน หรือนำมาใช้เพื่อความบันเทิง ตัวแท็บเล็ตเป็นหน้าจอขนาด 10.6 นิ้ว ด้วยความละเอียด 2K เห็นภาพได้อย่างคมชัด แล้วก็มีเทคโนโลยีลดแสงสีฟ้าที่ได้รับการรับรองจาก TUV Blue Light ใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนาน โดยไม่รู้สึกปวดตานั่นเองครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 1,490 บาท ตัวที่ 2 Samsung Galaxy Tab A9 Plus 5G Galaxy Tab A9 Plus 5G เป็นแท็บเล็ต Android ราคาไม่เกิน 10,000 บาท โดยจุดเด่นของรุ่นนี้คือสามารถใส่ซิม แล้วก็รองรับเครือข่าย 5G ทำให้สามารถโทรศัพท์ผ่านแท็บเล็ตได้โดยตรง สำหรับชิปประมวลผลจะเป็น Snapdragon 695 ส่วน RAM ให้มา 8 GB แล้วก็ ROM ให้มาอยู่ที่ 128 GB เหมาะกับการใช้งานทั่วไปแล้วก็ทำงาน แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ มีโหมด Samsung DeX ที่จะเปลี่ยน UI แท็บเล็ตให้กลายเป็นเหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อการใช้งานที่ง่ายแล้วก็สะดวกยิ่งขึ้นนั่นเองครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 15,990 บาท แล้วก็ตัวที่ 1 Samsung Galaxy Tab S8 Ultra WiFi เป็นหนึ่งในแท็บเล็ตเรือธงจากทาง Samsung นะครับ ที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen ซึ่งเป็นชิปตัวแรงช่วยให้การประมวลผลภายในทำงานได้อย่างลื่นไหล ไม่ว่าจะนำมาใช้ออกแบบหรือเล่นเกมที่มีกราฟิกสูง ก็ทำได้อย่างไม่ติดขัดเลยครับ เครื่องไม่ร้อน ส่วนหน้าจอเป็นแบบ Super AMOLED ขนาด 14.6 นิ้วที่มีความใหญ่เป็นพิเศษ แบ่งหน้าจอได้ 4 รูปแบบ มี DeX Mode ที่จะช่วยปรับเปลี่ยน UI ให้เหมือนกับแล็ปท็อป แม้ว่าหน้าจอจะมีขนาดใหญ่ แต่ตัวเครื่องมีน้ำหนักที่ไม่มาก แบตเตอรี่มีความจุมากถึง 11,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวอยู่ที่ 45 วัตต์ ใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนาน รวมถึงสามารถใช้งานร่วมกับปากกา New S Pen ได้อีกด้วยครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 43,900 บาท ครับผมนอกเหนือจากปัจจัยต่างๆที่กล่าวมาทั้งหมดแล้วนะครับ ยังมีปัจจัยสำคัญอื่นๆ ที่ผู้ใช้แท็บเล็ต Android จะต้องคำนึงถึงในเรื่องของการตัดสินใจร่วมด้วยเสมอ ไม่ว่าจะเป็นความน่าเชื่อถือของแบรนด์ ขนาดของหน้าจอ สเปคของการใช้งานอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น CPU GPU ระบบปฏิบัติการเป็นต้นนะครับโดยพิจารณาภายใต้จุดประสงค์หลักในการใช้งานของเรานั่นเองครับ เพื่อให้เกิดความคุ้มค่าในการใช้งานได้ดีสมกับการที่เราตั้งใจเลือกมานั่นเองครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับพอดแคสต์ในวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ